อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในกลุ่มสนุก
ค่ะ
สกลนคร มุกนครพนมมุกดาหารหนึ่งกิจกรรมคือเอาแบบจับกลุ่มผู้ท่องเที่ยว
นครพนม อา ค่ะ
อีกประเภทหนึ่ง
อา
มีการจัดแข่งขันครับ เอาการแข่งขันมาเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว คือชมรมคนรักกอล์ฟจังหวัดนครพนม จัดการแข่งขันกอล์ฟ Ryder Cup ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว กลุ่มจังหวัดสนุกครับ นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรครับเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกอล์ฟ Ryder Cup ระหว่างทีมสกลนครกับทีมนครพนม ซึ่งชมรมคนรักกอล์ฟจังหวัดนครพนมกับมหาวิทยาลัยนครพนม สมาคมกีฬากอล์ฟจังหวัดนครพนม ชมรมกีฬากอล์ฟจังหวัดนครพนม ได้มีการจัดขึ้น ซึ่งก็มีว่าที่ร้อยตรีร้อยรุ่งไคร่บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ซึ่งก็ได้มีการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างนักกอล์ฟและบุคลากรของจังหวัดนครพนม และจังหวัดสกลนคร เอากีฬามาเป็นตัวเชื่อม
ค่ะ
นะในการแข่งขันกีฬากอล์ฟและก็ส่งเสริมสุขภาพ และพลานามัยที่ดีนำเสริมสร้างความสามัคคีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการกีฬาส่งเสริมเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดสนุกอย่างที่บอกไปคือสกลนคร นครพนม และมุกดาหาร โดยสั่งรายได้จากการแข่งขันนำไปพัฒนาสนามกอล์ฟและสนับสนุนนักกีฬากอล์ฟของจังหวัดนครพนมอีกนำครับ การแข่งขันเทอนี้แบ่งออกเป็น สอง ช่วง ช่วงเช้าเป็นเก้าหลุมแรก แข่งขันในรูปแบบสแตมเบอร์นะครับทีมละ สอง คน โดยนำคะแนนมาร่วมกันของแต่ละทีมสิมาตัดสิน ทีมใดได้คะแนนหลายสุดก็จะเป็นผู้ชนะในช่วงพักเช้า และช่วงบ่ายอีก เก้า หลุมครับ จะแข่งขันในรูปแบบ stroke play แบบบอลไผ บอลมั่น จะคิด Handicap Handicap นะครับแบบ สามสิบหก Stem อ่า System รางวัลแยกประเภทในหลาย flight นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมสนุกและลุ้นรางวัลกันอย่างเต็มที่
โอ้